ไปดูโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่เขามีการสอนให้นักเรียนเนี่ยปลูกผักแล้วก็เลี้ยงไก่กันด้วยตนเองนะคะทำให้สามารถหาข้าวทานกันได้ด้วยตัวเอง เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง แล้วก็เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ในช่วงโควิด -19 ด้วยค่ะ นี่ก็คือที่โรงเรียนบ้านดอนม่วงตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นโรงเรียนประถมขนาดเล็กค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต1ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 โดยการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ให้กับเด็กนักเรียนค่ะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นป .6 หลังจากที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 เขาก็มีการปรับเปลี่ยนค่ะด้วยการเสริมสร้างวิชาความรู้ ทักษะอาชีพพื้นฐานในการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ด และการทำอาหารทานเองค่ะ
ค่ะโดยนางสาววิไลพรปานเพชรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนม่วงค่ะก็เปิดเผยว่าช่วงที่ผ่านมาทางโรงเรียนแล้วก็เด็กนักเรียนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นักเรียนเนี่ยต้องหยุดเรียนอยู่ที่บ้านผู้ปกครองของเด็กบางรายตกงานขาดรายได้มาเลี้ยงครอบครัวตนเองค่ะก็มองเห็นปัญหาดังกล่าวแล้วก็หลังจากที่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติตนเองค่ะจึงได้ปรับปรุงพื้นที่ข้างอาคารเรียนทำเป็นแปลงผักเล้าไก่แล้วก็โรงเพาะเห็ดเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้วิชาการทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษนะคะรวมไปถึงผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะนำมาประกอบอาหารกลางวันภายในโรงเรียนส่วนที่เหลือก็จะให้เด็กๆนักเรียนนะคะได้นำไปจำหน่ายให้กับชาวบ้านในราคาถูกพร้อมทั้งได้ฝึกให้เด็กเขาได้ลองทำอาหารหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นทำขนมครกจากไข่นกกระทานะคะฝีมือเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลแล้วก็ทำเมี่ยงปลาทูนะคะด้วยฝีมือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาซึ่งนักเรียนเขาก็ได้นำเอาผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองเนี่ยมาทำการทดลองทำนะคะเป็นการส่งเสริมอาชีพให้เด็กๆไปในตัวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
กิจกรรมที่เราปรับให้สอดรับกับช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนเราจัดกิจกรรม บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงในวันจันทร์นะคะ ก็ให้เด็กๆได้ รวมกลุ่มนะคะ ระหว่าง ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ก็คือคละเด็กโตเด็กเล็กนะคะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้ เสริมสร้างทักษะอาชีพนะคะ ก็มีการปลูกผัก เลี้ยงไก่พันไข่ แล้วก็ ฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้นนะคะ แล้วก็นำผลผลิตต่างๆนะคะ มาจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน แล้วก็นำไปจำหน่ายให้กับผู้ปกครองและก็ชุมชน ซึ่งขายในราคาย่อมเยานะคะกำละ 5 บาท
นอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนเองเขาก็ยังมีกิจกรรมให้นักเรียนเสริมทักษะด้านต่างๆอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยเลยค่ะ การประดิษฐ์ ทักษะต่างๆ ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้กันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการประดิษฐ์เครื่องร่อนในกิจกรรมวิชาวิทยาศาสตร์ เครื่องร่อนที่เด็กๆทำเนี่ยก็จะส่งแข่งขันตัวแทนโรงเรียนในโครงการนักบินน้อยด้วยนะคะของทางสพฐ.แล้วก็เมื่อสักครู่เป็นการประดิษฐ์ทุง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในหลักสูตรสถานศึกษา โดยทางโรงเรียนได้มีการปรับให้สอดรับกับช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยนะคะ ก็เชื่อว่า
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยน่าจะชอบกันเป็นพิเศษ
อา
เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่มักจะชอบปฏิบัติมากกว่านั่งอยู่ในห้องเรียนเฉย
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะแล้วก็ได้สนุกด้วยเหมือนทำของเล่น
ๆใช่ค่ะ
เล่นกันเองนะคะแต่ว่าได้เรียนรู้ในชั้นเรียนกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ